นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับจัดไว้ที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิครับ9คู่ในรายการเลยนะครับ ใครยังไม่มีข้อมูลมวยก็อย่าลืมกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดครับชี้ตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องอยู่ที่กระดูกการเล่นของท่านนะครับ คู่เอกนำรายการนะครับช่วงแรกดราม่าอยู่หน้าโซเชียลของน้าแดงเขาทรายนะครับสไนเปอร์สอสศิวัตรครับ TK Boxing ครับ แลมโบ้คนใหม่ของทีมงานสอสศิวัตรเสียต่อครับ22ไฟไร้พ่ายนะครับน็อก18ไฟครับ คนกรุงเทพครับซ้อมสอสศิวัตรครับมวยบูดูดันครับนอกได้ในดี3ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกซามี่แก้วช้ำฤทธิ์นะครับชนะน็อกยก4ภูผาตอบีเอสมวยไทย แล้วก็ชนะน็อกยก5กำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้เจอกับโล่เงินกวยในเมืองยิมวุฒิเมืองเลยครับคนหนองบัวลำพูครับ มวยขวาครบเครื่องฝีมือดักเตะดักแทงสมอง IQ มวยดีครับ3ฟอร์มหลังชนะกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ที่ราชดำเนิน ชนะวันชนะช.5พยัคฆ์ที่ราชดำเนินวันนั้นชก3ยกนะครับแล้วก็ชนะเก้าล้านสิทธิ์กำนันเด่ง ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนตัวคู่นี้ครับผมชอบไปที่เจ้าโล่เงินกวยในเมืองยิมครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ดีใช้ได้ นะครับตัวนำไปก่อนเตะตั้งขวางคานะครับชกไปเรื่อยๆครับไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับโล่เงินกรวยในเมืองยิม